สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PIXARK กันอีกแล้วนะครับทุกคน EP นี้เป็น EP 2 แล้วนะครับทุกคนเนาะสำหรับซีรีส์ใหม่ของเราเนาะก็เดี๋ยว EP นี้เดี๋ยวเราจะไปหาทำการฟาร์มของกันนิดๆหน่อยๆนะทุกคนเนาะอาจจะมีการแวะไปจับสัตว์กันบ้างก็เดี๋ยวต้องลองดูกันอีกทีว่าเราจะไปทำอะไรกันนะทุกคนเนาะซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือเราสุ่มได้หลายหลายโซนเหมือนกันนะรอบนี้นะครบทุกโซนเลยเดี๋ยวเราจะไปหาจับกันเลยดีกว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปกันขออนุญาต craft ของนิดหนึ่งนะ ในรอบที่แล้วที่เราไม่ได้ craft ไปใช่ไหมพี่ลืม craft ชุดน่ะเดี๋ยว รองเท้านี่ไงรองเท้าทำไมพี่ craft ไม่ได้วะเดี๋ยวขอ craft รองเท้าแป๊บหนึ่งนะอ๋อนี่ EP ที่แล้วลืมใส่รองเท้าไงทุกคนโอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวเราใส่รองเท้าไปด้วยดีกว่านี่หลักๆก็คือ EP นี้เราจะต้องหา copper ให้ได้นะทุกคนนะเพราะว่า copper มันจะเป็นการใน ช่วยในการ craft ไอ้พวกไอ้ขวานพวกอะไรที่มันเป็นระดับถัดไปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองดูซิว่าตอนนี้เราอยู่ใกล้โซนไหนเอ่ยโอเคบ้านเรามันอยู่ใกล้กับโซนพวกโซนทะเลทรายโซนบึงด้วยนะเดี๋ยวเราจะลองบินไปทางนู้นดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยเราเรื่องสร้างบ้านเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างกันใน EP ถัดๆไปหลังๆดีกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยเอ้ยแต่ว่า ไอ้ปลาปลากระเป้ามันหายไปแล้วว่ะอ๋อนี่ไงมันอยู่ข้างล่าง เฮ้ยปิรันย่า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 โอ้โหอีบ้าโอ้โหเวล40โอ้โหเกือบแย่ จับมันเลยอ้าวมันตาย <laughs> โอ้ยบ้าเอ้ยมึงตุยเหรอวะเฮ้ย มันตุยเหรอวะอุ้ยมีปลามาเกิดแล้วใช่วะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะข้างบ้านเรามันไอ้ปลากระเป้ามันหายไปแล้ววะน้องๆ ไอ้ปลากระเป้าที่มันจอดอยู่ข้างบ้านเราเนี่ยมันหายไปแล้วนะเอาไปไม่เป็นไรช่างมัน คือที่เราเอาว่าคิดว่าจะเอาไว้จับนะทุกคนแต่น้องหายไปแล้วว่ะ เสียดายว่ะแต่ว่าอันนี้เก็บของไม่ได้อะ จุ๊บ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 ไม่ถึงอะช่างมัน ช่างมันช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเอาเดี๋ยวเอานกมากินดีกว่าเฮ้ยขึ้นไม่ได้ว่ะน้องๆขึ้นไม่ได้ว่ะ เอาอยู่นี่ โอเคตอนนี้น้ำหนักมันน้อยไปนิดนึงนะเอาเลือดไปนิดนึงด้วย เลือดสัก 1,000 แล้วก็ damage นิดนึงน้องจะได้ไม่ตายไวไงทุกคน นี่ ปั๊บนี่ได้เนื้อมานิดนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะลองมุ่งหน้าถ้าแถวบ้านนี้เราก็จับตัวกันหมดแล้วนะเพราะว่าไอ้สามคงสามเขาเราก็จับมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะลองมุ่งไปดูซิว่าฝั่งไหนนะ นี่มันจะมีบึงเดี๋ยวบึงมันเป็นสีเขียวอ่อนหรือสีเขียวเข้มวะเขียวเข้มหรือเปล่าวะน้องๆเดี๋ยวไปดูดิ เราอยากจะดูไงว่าไอ้ฝั่งนี้มันมีอะไรบ้างอะเห็นมีช่องฝรั่งเขาเล่นกันนะว่ามันหาพวก copper ง่ายด้วยจริงๆแล้วถ้าเรา เจาะหลุมลงไปในพื้นใต้ดินนะมันอาจจะเจอได้ง่ายๆเลยนะทุกคนแต่เราจะมุ่งหน้าไปทางบึงนี้ก่อนเพราะว่าเราอยากรู้ไงว่าเราจะได้อย่างอื่นด้วยไหมอย่างเช่นพวกสัตว์ที่ตัวที่น่าจับอะ อันนี้อะไรอ่ะทุกคน เหล็กเหรอวิเหล็กเราน่าจะขุดไม่ได้ว่ะ ดูดิ นี่ไงขุดไม่ได้เฮ้ยโอ้โห Carno โอ้ยโอ้โหกับตุยเลยบ้าเอ้ยไอ้ golden Carno โอ้โหถ้าเกิดขึ้นไม่ทันนี่คือตุยนะจะบอกให้ไอ้นี่มันเขตอะไรวะเนี่ย ทำไมเหมือนเราไม่เคยมาฝั่งนี้วะทุกคน เออว่ะ ไอโซนที่แล้วที่เราเคยเล่นกันมันมีปะพี่จำไม่ได้ว่ะเฮ้ยไม่น่าจะไม่มีโซนนี้เว้ยรอบนี้เรามีไง เอ้ยเราได้เดี๋ยวค่อยมาหาจับไงไม่รู้มันมีตัวอะไรบ้างนะยังไม่รู้เลยทุกคนเดี๋ยวเราบินไปก่อน บึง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 อุ้ยท่านี้มันมีลาวาว่ะ จริงๆแล้วถ้ามันมีบึงมันมีลาวามันก็อาจจะมีไอ้นี่ด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนะอ๋ออยู่นี่ขอหาก่อนนะทุกคนนะแหม EP นี้มันต้องหาจับไดโนเสาร์อะไรแปลกๆสักนิดหนึ่งดีกว่า ปั๊บ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่านี่ไงนี่ไงด้านหน้านี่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 ด้านนี้เออนี่ไงป่าไผ่ทุกคนเออเราไม่เคยมีไงป่าไผ่นะรอบนี้เรามีแล้วเว้ยทุกคน เอาละเอาละ เฮ้ยมีหน่อไม้ปะวะหน่อไม้ปะ <laughs> อยากกินหน่อไม้อ่ะเฮ้ยมีหน่อไม้ด้วย <laughs> วู้ฮู้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกวางกวางไอ้บ้านี่ตกใจเฮ้ย มันทำไงวะมันทำไงจับวะ passive ปะ passive ปะ อันนี้ไง เอ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยค้างคาวค้างคาวค้างคาว ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้านี่โอ้โห ตายเลยอะโอ้ย โอ้โหอุตส่าห์จะเก็บหน่อไม้สักหน่อย โอ้โหทุกคนเซ็งเลยว่าจะเอาหน่อไม้ไปต้มยะนาง <laughs> เดี๋ยวก่อนนะหน่อไม้มันกินได้ป่าวะไอ้บ้าเอ้ยทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเอาไปทำอะไรวะหน่อไม้อะทุกคน ไอ้นี่ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยเก็บหน่อไม้ไปเยอะๆเฮ้ยหรือว่าเอาหน่อไม้ไปให้ไอ้นี่วะไอ้แพนด้าวะเห็นฝรั่งเขามาเก็บกันอ่ะเออเห็นฝรั่งเขามาจับแพนด้ากันแต่ไม่รู้มันเอาอะไรไปกินนะหรือว่าหน่อไม้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เสียดายวะ โอ้เซ็งเลย เอ้ยไอ้ค้างคาวมันกินอะไรวะ เดี๋ยวเจอกันหน่อยไอ้ค้างคาวอะ active ปะเอาเจอกันเจอกันค้างคาวมึงเหรอ active ปะ พัว พัวเดี๋ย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 วโอ้ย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  โอ้ยอะไรวะ ไม่ได้วะมันแช่ active ยังไงของมันวะ ตีตุยไปละโอ้มันเกิดเยอะด้วยนะน้องๆโอ้โหอะไรวะ จูบไม่โดนว่ะ ไม่เสี่ยงดีกว่า active เดี๋ยวไม่เห็นว่ะมันไกลเกินไปโอเคไปมันไปก่อน อีบ้าเอ้ยอุตส่าห์จะเก็บหน่อไม้สักหน่อย เก็บดิ เก็บดิ เก็บหน่อไม้ไปก่อน จริงๆแล้วเอาไอ้ตัวนี้ไปด้วยก็ได้นะเฮ้ย สามเขา เฮ้ย นี่ไง เก็บไปด้วย เก็บมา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  แม่อยากจับไอ้ตัวนู้นว่ะไอ้ตัวไอ้นั่นตะกี้น่ะจริงๆแล้วเราจะมาหาตัวแปลกๆนะทุกคนแต่เราก็เจอตัวแปลกๆหลายตัวนะ เดี๋ยว damage ไปก่อน damage ไปก่อนเดี๋ยวลูกไปดิ หน่อไม้ไม่เอาไปเยอะอ่ะ แต่สามเขาแปลกๆนี่ก็โอเคอยู่นะเอามันไปด้วยดีไหมเอามันไปด้วย จับมันไปด้วยไหนๆก็มาแล้วทุกคน ปั๊บมันไปด้วยอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยไอตัวนี้อ๋อเลเวล18ไม่เอาเฮ้ยนี่ว่า88แล้วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเอามันไปด้วยนี่เอาไปให้หมด เป็นขุมกำลังนะทุกคนนะ ไอหมูตะกี้นะมันฮิวได้ เนี่ยไอตัวเนี้ยเอาที่ว่า16 18ไม่เอาเบลน้อยเดี๋ยวก่อนคอหาคอกันนะทุกคนนะแหมเราจับได้หลายตัวแล้วนะเนี่ย จริงๆแล้วโซนนี้มันก็สร้างบ้านได้เหมือนกันนะแต่ที่เราไม่สร้างบ้านเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันมีค้างคาวด้วยดีแล้วแหละที่เราไม่มาสร้างตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน มันไม่มีหรือเปล่าวะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ไอ้ copper มันไปไหนหมดวะ เฮ้ยถ้ำ ป่าไผ่ป่าไผ่ เฮ้ยไอ้หมูเอาหมูไปด้วยเอาไปตัวหนึ่ง เมื่อกี้ตัวตะกี้ตายไง ปั๊บเรียบร้อย เอามันไปให้หมด 3-4 ตัวแล้วทุกคนงวดนี้มาแล้วก็เอามันไปด้วย เดี๋ยวตัวอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอุ้ย70กว่าไม่ทันแล้ว เอ้ย copper ไม่มีว่ะน้องๆหาไม่เจอว่ะ เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ มันคนละแบบกับตะกี้ที่เราจับอ่ะ เดี๋ยว เอ้ย เบ้าน้อย เฮ้ยผมหา copper ไม่เจอว่ะน้องๆพี่หาไม่เจอว่ะ เขาบินสูงๆเลยดิ เดี๋ยว copper น้องๆพี่หาไม่เจอว่ะ เนี่ยมันไม่มีว่ะ เอาไปสะสมไว้ที่บ้านเนี่ยลูกๆเนี่ยมันเก่งไม่เก่งไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ลงไปด้านหน้าด้านล่างหน่อยดิ copper มีปะ ไม่เจอว่ะ หรือยังไงวะน้องๆโอ้โหลึกไม่เอายังไม่ไปดีกว่า ลึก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 เดี๋ยวค่อยไป ตอนนี้เรายังไม่มีตัวเก่งๆไงทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปเดี๋ยวมันไปลึกเกินไปเดี๋ยวเราไปตายแล้วเราขึ้นไม่ได้ เอ๊มันแปลกนะเนี่ย เออว่ะ เดี๋ยวหาไม่เจอว่ะ ปกติเห็นฝรั่งเขามาเก็บกันนะ มันบอกว่าเขาบอกว่ามันมีอ่ะ ตรงป่าพงป่าไผ่เนี่ยเดี๋ยวเราไปขุดแถวบ้านเราก็ได้นะจริงๆแล้วทุกคน มันน่าจะพอมีแหละ ลงไปลึกๆหน่อยอ่ะ เออขุดไปก็คงจะเจอแหละ เออ โอเค แต่อย่างน้อยก็รู้แล้วว่ามันมีป่าไผ่อยู่ตรงนี้ทำไมมันไม่มีแพนด้าวะ ทำไมเขาหากันยังไงวะทำไมเขาเจอแพนด้ากันวะน้องๆ เราไม่เจอเลยวะ สำรวจนิดนึงนะทุกคนนะเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านกัน ป่าไผ่มันกว้างอยู่นะ เนี่ย มันกว้างเอาเรื่องอยู่นะ เออ แต่มีค้างคาวนะ ตัวอื่นไม่มี เฮ้ย ไอหมาสามหัว เดี๋ยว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 ไม่ไปตรงนู้นไม่ไปตรงนู้น เดี๋ยวตุยว่ะ ไอ้บ้าเอ้ย เออน้องๆไม่มีว่ะเฮ้ย เอาไปหากันที่บ้านดีกว่า ไปเจาะข้างบ้านดีกว่าทุกคน เออ เอางี้ดีกว่า ไม่อะไรวะเนี่ย วิ่งว่าเป็นร้อยเอาไปด้วย ป้าบเรียบร้อยเอาไปอีกตัว ขี่ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคน เอามันไปก่อนจับ passive อะ โอเคไปเดี๋ยวเรามุ่งหน้ากลับบ้านกันดีกว่าทุกคนแม่มาสำรวจนิดนึง คิดว่าจะมีหมีแพนด้านะปะโถเฮ้ยไม่มี มาเดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนเดี๋ยวเราเอาน้องๆออกมาจอดไว้ก่อนตรงนี้แถวๆนี้ เออเอามาจอดโชว์ไว้ก่อน อย่างเล่นไม่เล่นเดี๋ยวยังไงไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยว่ากัน กว้าง ปั๊บตัวแรก เออมันกินอะไรวะ มันกินไอ้นี่แหละ มันกินเบอร์รี่แหละ เนี่ย เออไอ้พวกนี้แหละ เนี่ยจำได้เมื่อกี้เนี่ย หรือว่าเอามาให้มันกินดีวะ เออเดี๋ยวกินอะไรปะไม่รู้ว่ามันกินอะไรหรือเปล่าวะ มันกินไอ้พวกนี้ปะวะจำไม่ได้วะทุกคน ไม่รู้อะเราไม่เคยจับมันอะเอ้ยไม่ใช่ เราไม่เคยเอาให้มันกินนะ เก็บดิ แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งออกมาด้วย อีกตัวนี้ก็คือเป็นตัวนี้แหละเอามาคู่กัน ปั๊บ โอเค เอามาคู่กันตรงนี้แหละ กวางเรนเดียร์นะ เอ้ยเอาตัวนี้ไปด้วย จุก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 อันนี้ไงไอ้แมงวีไอ้แมงวี เออมานี่มานี่แมงวีขึ้นมา stop ปูเออให้มันขี่ไหลไว้ก่อนเดี๋ยวเพราะว่ามันส่องไฟได้ไงทุกคนเวลาเราลงทงลงถ้ำอะไรเงี้ยเออว่าเป็นร้อยเลย เจอต้องเอาไว้ก่อนเลย EP นี้นะเอาง่ายๆเอาไว้ก่อนเอา ไอ้บ้าเอ้ยจะปล่อยออกมาดันมาเป็นแบบนี้อีก เบื่อจริงเลย บอยโอเคไอหางตุ้มเอาไปตีหินได้ทุกคน โอเค เรียงกันว่าทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปลองเล่นกันทีตัว อาจจะไม่ได้เล่นครบทุกตัวนะต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าบางทีเราจับกันมาเยอะเกินไปไงเนี่ยไอ้ปะไอ้สามเขานี่ก็เป็นตัวแปลกๆนะอันนี้เป็นตัวอะไรเป็นตัว Mountain Forest เห็นปะอันนั้นเป็นตัวปกติ แต่น่าจะไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง อีกหนึ่งตัวก็เป็นเจ้าตัวนี้ตัวหมูไอหมูมันฮิวได้ไอหมูต้องเอาไว้ตรงกลางๆหน่อยเพราะมันจะฮิวเพื่อนๆได้ เออมาไอเจ้าหมู ปั๊บนี่ไอหมูตัวนี้เราไม่เคยจับหรือเปล่าวะเออเราไม่เคยจับเพราะว่าในแมปก่อนที่เราเล่นกันซีรีส์ก่อนเราก็ไม่ได้จับน้องนะ อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็ให้น้องเฮ้ยเดี๋ยวหมูมันกินอะไรวะ อ๋อมันกินเบอร์รี่แหละทำได้อยู่อ้าวเดี๋ยว เอ้ย เอ้าโทนี่เอา ปัดโทมันหิวไม่ได้เหรอ อู้ไอ้บ้าเอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยโอ้โหเซ็งเป็ด เอาไม่เป็นไรปล่อยมันไปมันหิวไม่ได้กระช่างมัน เอาอันนี้ให้มันกินไปก่อน ส่วนไอ้พวกนี้อะ พวกนี้เรากินเราเอาอะไรให้มันกินวะ มันกินเบอร์รี่หมดเลยนะทุกคนในพวกนี้เดี๋ยวเก็บกันเก็บแป๊บนึงเก็บแป๊บนึงเก็บสะสมสะสม จริงๆแล้วเราเอาสามเขามาเก็บก็ได้นี่หว่าไอ้บ้าเอ้ยลืม เดี๋ยวมึงมีปะวะพวกมึงอะมีปะ นี่ไงโอ้โหเพียบไอ้บ้า คนเราก็ลืมไง นี่ไงเอาอันนี้มีนิดนึง อันนี้ก็เอามาให้มันกินก่อนนิดนึงโอเค ลูกๆเขาจะได้ไม่ตายจะได้อัพเวลได้อะไรอย่างงี้ มีอยู่ เขาแบ่งๆกันก่อนนะเดี๋ยวเราเอาลองเอาไอ้ห่างตุ้มไปฟาร์มหินดีไหม มันชื่ออะไรนะดีโดคูลัสเหรอ ถ้ามันเอาไปฟาร์มหินมันน่าจะฟาร์มได้แหละ ขอดูที่ขีดก่อนนะ DOE เอ้ยผิด ไม่ใช่ นี่ไงอ๋อมัน craft ได้เลยเราเรียนมาแล้ว ถ้างั้นก็ลองดู นี่อันนี้เราขาดอะไรเอ่ยขาดชิตินเคราตินไอตัวที่นกเราอาจจะมีนะเดี๋ยวดูก่อน มีปะ โอ้ยไม่ถึงว่ะ สวยแล้วไง อ๋อนี่ถึง ถึง ได้ดิเนื้อให้ลูกกินไปก่อนลูกไม่มีของกิน โอเคเดี๋ยวเราจะลองเอาอันนี้มาฟาร์มเราก็อย่างที่บอกอะเราก็เอาเล่นตัวที่สำคัญไปก่อนตอนนี้เรายังเลเวลน้อยเรา craft อะไรมากไม่ได้ โอเค เมื่อกี้เราได้เวลเท่าไหร่วะไหนๆก็ได้ไหนละอันนี้มันกินอะไรวะเนี่ย มันกินเนื้อเน่าปะมันกินเนื้อเน่าหรือมันกินเบอร์รี่หรือมันกินเนื้อ จำไม่ได้ว่ะพวกนี้มันกินอะไรวะ ไม่ใช่ เฮ้ยไม่กินอะไรวะไอ้สลามเนี่ย ขอดูกันนะทุกคนอยากได้สลามอ่ะ อยากได้สลามมันกินไม่กินอันนี้ปะสลามเวลเยอะด้วยสิ นี่ไงอ๋อสลามกินเนื้อปกติ โอเคมันมานี่ โอ้โหสัตว์เริ่มเกิดเยอะแล้วทีทุกคนสต็อปปุ โอเคไปได้ไหม แล้วก็เอาอันที่ขี่ใส่ ที่ขี่อันนี้ดิโดคูลัสโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเป่าให้ลูกๆเราหยุดอยู่บ้านเฉยๆนะสต็อปปุแล้วก็ passive ไปไม่น่าจะมีตัวอะไรมาฆ่าหรอกเพราะว่ามันไม่ค่อยโหดเลย ปั๊บ ปั๊บแตกตี้แตกตี้ มันฟาร์มเนื้อไม่ได้ไงทุกคนแต่ไม่เป็นไรเราโอ้โหเลือดเดิมเยอะว่ะ 2,000 damage โอเคมาดูกันก่อนสิว่าน้องจะฟาร์มอะไรได้หรือเปล่าฟาร์มโอ้วิ่งช้าว่ะ ปั๊บ โอ๊ย ปั๊บโอ๊ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเดี๋ยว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 ไอ้บ้าเอ้ยโดนควิด ปั๊บ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโดนควิดอีกแล้วโอ้โห โอ้ยไม่โดนกระเด็นวะ โอ้ยทุกคนบ้าเอ้ยโดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตีเขาตีเขาตีเขา โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยแล้วเดี๋ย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 วแมงมุมแมงมุมแมงมุมโอ้ยโอ้ยแตกแตกแตก <laughs> อุ้ยบ้าเอ้ยแตกเอาโน่นโอ้โหแมงมุมโหดจัดเลยสามเขาโหดกว่าแมงมุมอีกวะไอ้บ้าเอ้ยอุตส่าห์จับมากูแตกเลยยังไม่ได้ไปตีหงตีหินเลยชิบหายเอ้ยโอ้น้องๆไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้เล่นแล้วไอ้เตอร์กี้ไปอยู่นั้นนะเตอร์กี้บินนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเจาะไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวขอเจาะหาไอ้นี่ก่อนทุกคน โอ้ยเบื่อเลยเดี๋ยวเขาไปจับใหม่ทุกคนนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตหาไอ้นี่ก่อนหาไอ้ copper ก่อน เจาะไปลึกๆเจาะถ้ำข้างบ้านนี่แหละปลอดภัยดิ บ้าเอ้ย เมซวยจริงๆเลยจับมาก็ตุยเดี๋ยวค่อยไปจับใหม่นะทุกคนนะมันเรายังไม่ได้อัพเยอะด้วยแหละไปเปรี้ยวมันเห็นปะเราไม่ได้บวกคูณเยอะได้คูณ damage 2-3 เองไม่ไหนวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยไม่ได้ flint นี่ flint ไม่เอา โอ้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตขุดไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราตักเดี๋ยวค่อยไปเจอกันตรงที่เราได้ของนะทุกคนนะแป๊บหนึ่ง
2,000 years later.
มันหายากมากนะน้องๆนะเนี่ยโอ้โหกว่าจะเจอได้นะมันอยู่ด้านล่างของบ้านเราจริงๆด้วยก็คือมันของมันหายากมากนะน้องๆนะโอ้โหแล้วเจาะยากมากเลยนะกว่าจะมาถึงตรงนี้ โอ้โหเอาหมดแล้วเหรอโอ้โหสวยจริงเอานี่มีนิดนึงโอ้โหเจาะโคตรลึกเลยน้องๆเอ้ยเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะว่าพี่หมายถึงอะไรเอาไปเท่าที่เอาไปได้ก่อนนะทุกคนเนาะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปหากันใหม่อุ้ยมีว่ะ มีอีกหน่อยนึงเดี๋ยวเราจะทำที่เจาะดีๆแล้วเราค่อยมาว่ากันนะทุกคนนะ ใช้เวลาเจาะค่อนข้างนานเลย แต่ค่อนข้างจะดีนะเพราะมันก็พอได้อะเดี๋ยวเราค่อยลงมาเจาะใหม่ดีกว่าทุกคนตอนนี้เราไม่มีอาวุธไง เดี๋ยวพี่เอาไปแค่นี้ก่อนดีกว่าโอเคน่าจะพอได้แล้วแหละโอเคเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปก่อนนะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวไปพี่ขออนุญาตวิ่งกลับขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยวน้องๆดูนะว่ามันลึกขนาดไหนนะ เดี๋ยวลึกมาก นี่นี่ นี่นี่ โอเคโอ้ยมันติดอ่ะเอางี้ดีกว่าเอางี้อันนี้นี่ โอเคตรงนี้ตอนนี้ต้องเลี้ยวกลับไปอีกนะลึกมากจริงๆทุกคนนี่อันนี้พี่ทำการปิดไว้นะเพราะอันนี้มันเป็นถ้ำด้านล่างเราจะไม่เอา ขึ้นไปอีกโคตรลึกเลยน้องๆเอ้ยกว่าจะเจอหลายแผ่นดินดินหลายชั้นมาก ทีแรกคิดว่าจะเจอน้ำซะแล้วนะทุกคนแต่พอดีไม่เจอน้ำก็โล่งไป เดี๋ยวเรามาทำการคราฟของกันก่อนตอนนี้ของที่เราจะคราฟก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่เดี๋ยวขออนุญาตโยนของทิ้งก่อนนะของแบบเยอะมากดูดีๆพี่เจาะไปเยอะมากเลยเดี๋ยวไม่ได้ใช้พวกนี้ไม่ได้ใช้เยอะเกินไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ craft foundation นะ แล้วก็เอาเป็น มันเรียกว่าอะไรวะน้องๆ เดี๋ยว smelter smelter ไม่ใช่นี่ นี่ไง smelter อันนี้เดี๋ยวเราจะ craft มาเพราะมันจะใช้หลอมได้ไง pickaxe pickaxe อันนี้ไม่ใช่ pick นี่ไงปลดล็อกแล้วปลดล็อกไปแล้วแล้วก็ hatchet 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 อ้าว เดี๋ยวน้องๆมันคืออะไรวะ อ๋อไม่ใช่อันนั้น ดูผิดขอโทษเอาแต้มหมดเหรอ อ๋อไม่หมดโอเคเอาสำคัญก่อนเนาะชุดนี้ก็ได้นะ จะได้ craft ไปด้วยเลยพอหาวัตถุดิบได้เราจะได้ทำการมา craft ของใส่นะนี่เอาให้หมดปลดล็อกไปก่อน ปลดล็อกถึงไหนวะ โอ้แต้มเรามีเยอะนี่ได้อยู่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปลดไปก่อน นี่ ปลดไปก่อนเอาสำคัญอย่างที่บอกนะ อย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวพี่เข้ามาปลดทีหลังนะหลักๆก็เดี๋ยวจะเอาไอ้พวกนี้พี่ยังไม่มีนะเอาอันนี้ไปก่อน smelter เอ้ยเดี๋ยวนี่ เอามา2อันดีกว่า เผื่อมันหลอมไม่ทันไง แล้วก็ปั๊บ smelter ตรงไหนดี หมุน ปั๊บโอ้มันไม่พอวางว่ะน้องๆเดี๋ยวอันนี้มันทำอะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว เอาลูกเราหลบไปก่อนดิ มันหนักแล้วอะ คือมันไอ้นี่ไง มันเต็มเนื้อที่มันเต็มแล้วเดี๋ยวขอหลบนิดนึง ดีนะมันยังขยับได้ไงทุกคน โอเค เบียดกันไว้ก่อนมันหนาวเอามันเบียดกันไว้ก่อน แล้วก็ craft foundation มานิดนึง เดี๋ยว found ดิเดี๋ยวอ้าว ฟลอร์นี่อันนี้ ทีแรกว่าจะไม่ craft เพิ่มนะแต่มันต้องใช้แล้วแหละ มันวางไม่ได้ไงเนี่ย โอเค อ่ะ เราจะได้เอ้ยเดี๋ยว เอาหันหน้าผิดทางอีกโอ้โธ่เอ้ย เอาไงดีอะ เดี๋ยวมาลิดไปก่อน โอ้โหเซ็งเป็ดเลยวะเอาไหมขอพ่อขอโทษแม่มันวางผิดไปนิดนึงนะทุกคนนะ อันนี้ แล้วก็วางหมุนตรงไหนดีวะเนี่ย ปั๊บนี่ ได้ไหม ได้อยู่ นี่ไงจริงๆแล้วไม่ต้องขึ้นไปก็ได้นะเดี๋ยวขึ้นไปก็นี่ได้อยู่ โอเค เอาแค่ตรงนี้แหละนี่ไงเราปะโถเอ้ยมีไม้ไหมมีไม้นิดนึงเปิดไฟแล้วก็คาบไปเลย คาบไปสักเท่าไหร่ดี เอา3เอา90ไปเลยช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปทำอย่างอื่น ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเรารอคาบนิดหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาคาบของเดี๋ยวเราให้มันคาบไอ้นี่แป๊บหนึ่ง ช่วงระหว่างนี้เดี๋ยวเราเอาไอ้พวกนี้ไปเล่นดีไหม เรนเดียร์ที่ขี่เรนเดียร์ นี่ไงเรนเดียร์ครับหนังกับไม้โอเคขาดไม้แก โอ้โหไปหาตัดไม้ก่อนดีกว่า นี่ปั๊บปั๊บปั๊บได้แล้ว60เอาเรนเดียร์ไปเล่นกันก่อนดีกว่าแม่ดีโดคุรัตตะกี้ตายไปแล้วไงเสียดายเสียดาย REIN นี่ เอาอันเดียวพอบอกว่าหนังเราจะหมดแล้วไง เดี๋ยวเอาอันนี้แล้วก็เอามาใส่ด้วยเอาอันนี้มาใส่โอเค ไปเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาลอกวางไปเล่นกันดีกว่าอย่างที่บอกก็อาจจะไม่ได้เล่นครบทุกตัวนะทุกคนนะเพราะว่ามันไอ้นี่ไงเรายังไอ้นี่ไงเรายังไม่ได้ที่ ต้องค่อยๆเป็นก็ค่อยไปก่อนนี่ฆ่ามันไปก่อนเลย เรียบร้อยเราฆ่ามันไหวแล้วนี่นี่ฆ่าได้อยู่แล้วเนี่ยของเยอะแยะเยอะแยะสบายสบายตุยไปสิตุยไปสิอยากได้เนื้อเหรออยากได้เนื้อเหรออยากได้เนื้อก็ต้องทุบเอาทุบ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 เว้ยเดี๋ยวไม่อยากเจาะไอ้ตรงนี้ ไม่ได้ตั้งใจจะเจาะไอ้นี่นะ เอาไปไหนแล้ว เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง เอา ไปไหนอะ ปะโถเอ้ยอะวางไปก่อน จริงๆแล้วเราตั้งใจจะมาฟาร์มเนื้อเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มเนื้อเอาก็ได้นะเนื้อพวกนี้ไอ้กวางมันฟาร์มไม่ได้ไง นี่กวางโหดเป็นไงล่ะทุกคนดูเลเวล10โอ้โหเลือด 6,000 แล้วว่ะ นี่ damage ขนาดนี้ตุยอยู่แล้ว พัวแน่แตกเป็นไงล่ะกวางกูโหดกวางกูกระโดดโหดอยู่แล้ว เอาโอ้โหพัวน่ะไงเอ้ยไอ้แมงหวี่เวลสูงว่ะเอามันไปด้วยดิเดี๋ยว ไอ้แมงหวี่เวลเยอะอะ แมงหวี่ไหนไปไหนตะกี้อะเอ้าไปไหนวะโอ้นู่น แมงหวี่เวลโคตรเยอะเลยดูแดงปัดเลย ปั๊บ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 เอามันไปด้วยมันไปด้วยมานี่มานี่กลับมาบ้านก่อนลูก ติดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทุกคนพี่ไม่ติดอะไรวะ โอ้ยบ้าเอ้ยตามมาก่อน มาแมงวีตามมานี่เดี๋ยวพี่เอาแมงวีกลับไปไว้บ้านก่อนลูกทุกคนเอามาไปก่อนโอ้โหเวลเยอะดีว่ะว่าเดี๋ยวเผื่อเราตัวเก่าเราตายแล้วใช่ไหมเราจะได้เอาแมงวีตัวใหม่ติดด้วยเพราะว่ามันช่วยในการส่องในถ้ำได้ไงทุกคนอุ้ยแต่กวางทำไปทำมากวางเราโหดว่ะ ปั๊บเกะกะเกะกะเกะกะเอาติดซากติดซาก เฮ้ยอะไรวะ พัวแตกแตกแมงวีมานี่ไอ้แมงวีมานี่ลูก มาดิมาดิแมงวีมานี่ลูก มาอยู่ที่บ้านมาเฝ้าบ้าน ปั๊บ stop ปุแล้วก็ passive อะปั๊บ ได้กวางเลเวลเยอะเป็นงี้แหละดีเดี๋ยวเราค่อยมา craft ของกันนะทุกคนนะของมันไอ้นี่อยู่แล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วขอดูนิดนึง นี่ไงเอาอันนี้มาอันนี้ไม่เอานี่อุ้ยทำไปทำมากวางมันก็เท่อยู่นะทุกคนมันโหดเลยแหละเดี๋ยวขอเอานี่ฟาร์มเนื้อนิดนึงนะ นี่ มันได้ไหมมันได้ไหมมันได้เนื้อเดี๋ยวเราจะได้เอาเนื้อที่ลูกๆเราฟาร์มเดี๋ยวไปย่างนี่ แป๊บหนึ่งนะทุกคนขออนุญาตฟาร์มเนื้อแป๊บหนึ่งเอาหายไปแล้วอะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มใหม่ เพราะว่าเราจะเอาเนื้อจากลูกเราไปย่างด้วยนะเราไม่มีอาหารกินไงตอนเนี้ย แต่ค่าอาหารเราปรับให้มันลดช้าอยู่นะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาทำทีหลังเดี๋ยวพี่ค่อยทำหลังไมค์ดีกว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเอากวางเราไปเก็บเวลก่อนดีกว่า มา เลือด 8,000 พอได้นะ น้ำหนักพอได้น้ำเมจพอได้แล้วก็อันนี้เอาอีกหน่อยหนึ่ง เลือดเรายังน้อยอยู่เลือดเราแล้วก็น้ำหนักเราได้พอได้แล้ว damage เรา200โอเคพอเอาประมาณนี้ก่อนของตัวละครนะ ไป กระโดดขึ้นไป มาเลยกวางกูโหดแล้ว มาเอ้ยแมงมุมเหรอแมงมุมเหรอแตกไปดิแตกไปดิแมงมุมอ่ะดูดูดู อะไรอ่ะมันฟาร์มเนื้อไม่ได้ปล่อยมัน เฮ้ยแล้วมันฟาร์มเพอร์เบอรี่ได้ป่าวะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยกวางมันฟาร์มอะไรไม่ได้เลยเหรอทุกคนโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยมันตีแรงนะเว้ยแต่มันฟาร์มอะไรไม่ได้เลยโอ้ยเซ็งเลยโอ้โห เอาไปเป็นไรเอาเป็นตัว damage บ้านกับชูรองบ้านเราไว้ก่อน จะได้ไอ้นี่ไงเก็บเลเวลไป เฮ้ยทั่วทั่ว เกะกะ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 แถวนี้มันใครคลองลูกๆเราต้องมีพื้นที่วิ่งเล่นพัวแน่ มาดูดิมาดูดิกวางโหดกวางโหดกวางโหดมันช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วงอะไรอย่างงี้ไงช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วงหน้าหนาวมันก็ต้องเล่นกวางเรนเดียร์แล้ววะ เอ้ยถ้าเดินกุ๊บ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 เลยนะเฮ้ยมึงกวางต้นไม้ได้ปะวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกวางอะไรไม่ได้เลยอีบ้าไอ้ง่อย โอเค damage 3,600แล้วแหละไม่ได้เยอะมาก แตก แตกแตก พัวหน้าแตก แตกไปสิแตกไปสิเฮ้ยใช้ได้ว่ะน้องๆมันก็โหดพอเอาเรื่องอยู่นะไปเดี๋ยวเราเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าทุกคนไปเดี๋ยวขอก่อนที่เราจะปิดคลิปกันขออนุญาตไป craft ไอ้นี่ก่อน copper เอาไป craft ไอ้ที่ pickaxe ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเราจะได้ไปหาของได้เยอะๆหน่อยนี่ไงเอามาก่อนครึ่งนึงเดี๋ยวมันหนักไป มา copper pickaxe ไหนวะ เฮ้ยมึงไหนวะ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย workbench โอ้โหชิบหายแล้วเดี๋ยวลืม โอ้โหลืม workbench ไม่ใช่ว่ะ workbench อยู่ไหนวะเนี่ยน้องๆนี่ไงไม่ได้เรียนมาปะโถเอ้ยโอ้โหแถวบ้านเราอยู่พอดีเลยตรงนู้น clay อยู่ตรงนู้นนี่ตรงนี้ ลืมทุกคนลืม นี่ ใช่ปะวะ อันนี้ไง clay มันอยู่ติดน้ำพอดีมันเลยเป็น clay ลืมไปเลยโอเคเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ไว้จมน้ำเดี๋ยว แหมจะทำของแล้วไม่ได้เช็คไงว่ามันเรียนมาหรือยังแต่ว่าไปแล้วก็เตียงไม่พออีกแล้ววะ เอาไงดีวะ floor นี่ว่ากันเลย ของมันต้องมีป่ะวะเดี๋ยวค่อยย้าย เอาชั่วคราวไปก่อน นี่เดี๋ยวอาจจะได้มาทำบ้านเนี่ย live stream กันนะทุกคนนะเอาเป็นงี้ดีกว่าเนาะตอนนี้เดี๋ยวพี่จะทำแบบนี้ไปก่อน Workbench workbench เอาชิบหายแล้วอ๋อได้อยู่ตกใจ เอาบันไดมาวางด้วยจะได้ขึ้นลงง่ายๆ fortitude เอาไปเยอะๆจะได้ไม่หนาวตายแล้วก็บันได เฮ้ยเดี๋ยว เอาไหนอะ ลืมไปว่ามันกดไม่เหมือน ARK ปกติโอ้ไอ้บ้าเอ้ยไอเราก็งงไง ปั๊บปั๊บ นี่พอดีเป๊ะโอ้โหคาบมาพอดีเป๊ะเหมือนไอ้นี่ไงเหมือนคำนวณมาเลย แล้วก็ workbench ปั๊บ นี่ไงโอ้โหบอกเลยรุ่นนี้แหละ แล้วก็นี่ไงครบเรียบร้อยโอ้โหเด็กมือนี่ ชิวๆอ่ะทุกคนบอกเลยชิวๆ โอเคไอพวกนี้จะโยนทิ้งละคาบมาเกินไปหน่อย มาโอเคก็ไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเจอกันแป๊บนึง โอเคทุกคน EP นี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะแล้ว EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือจะมาจับตัวอะไรเพิ่มดีแล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ